กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ MinisetTH ไทยแลนด์วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม AoV กันนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ ไวโอเล็ต นะครับ ก็ skin เท่มากเลยมาดูดิมีปืนฉีดน้ำเอาปืนฉีดน้ำยิงหน้าไปสักสองสามที โอ้โหเจอซาต้าด้วยโอ้โหโอ้โห โดนอลิสอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยสองสองเด้งเลยสองเด้งเลยเดี๋ยวยิง creep ก่อนเดี๋ยวยิง creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อน โอ้โห โดนอลิสอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เปิดเกมมาก็โดนพวกมันอัดไปเลยสามทีเดี๋ยวไปเล่นกับยอนดีกว่าเรา ยิงไป ยิง creep นะ เดี๋ยวยอนเดี๋ยวยอนเดี๋ยวยอนจะเจอเดี๋ยวยอนจะเจอเฮ้ยอลิสมาอลิสมาโอ้โหโดนอีกแล้ว โดนอลิสอีกแล้วเรา มินิเซตหนอ ยืนอยู่ตัวคนเดียวโดดๆเฮ้ยเพื่อนเอาแล้วเพื่อนเอาแล้วตามตามโหดูอียิงโอ้โหโดนอีกแล้วอลิสแม่ง แม่นมากครับท่านผู้ชม โคตรแม่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอยิงดิยิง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 นั่งหงายยิงย่างยิงนั่งหงายแน่นอนโอ้โหตอนนี้ติดอ่างแล้วยิงหน้าหงายแน่นอนครับทุกคน เดี๋ยวยอนจะต้องเจอยิงหน้าหงายนะเดี๋ยวคอยดูวอล์กกลับบ้านแป๊บ <laughs> อะโถเอ้ยนึกว่าจะแน่เราเกือบหล่อแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใหม่ดูอิดตามมาเพื่อน ดูอืมอืม คือข้างบนอะไรวะน่ะ ซาต้ากดลิกเตอร์อยู่นั่นน่ะสองคนออเลนด้วย เดี๋ยวเราเอาล่างก่อนเพื่อน ใจเย็นใจเย็นขอกำลังสนับสนุนแล้วนะลิกเตอร์ เคลียร์ creep ล่างก่อนเพื่อนขอร้องล่ะ ยังไงก็ต้องเอายอนให้ได้แหละวันนี้ ยิงยัดหน้าไปยิงแสกหน้าไป โหดร้ายโหดร้ายไวโอเลตอะมันโหดร้ายอยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง ยิงแสกหน้าทุกคนอยู่แล้ว มาดิครับ ยิงอีกหนึ่งทีเอ้ยมันมาแล้วมันมามันมามาจริงถอยก่อนถอยโอ้เกือบเกือบ ต้อง flicker นะฮะยิงไปอีกหนึ่งที ยอนใช่ไหม ยิงไป ตอนแรกก็เจ็บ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 คันคันๆอ่ะตอนหลังอ่ะ หาย <laughs> ยิงเคลียร์คลิปก่อน เฮ้ยโอ้โหโลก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 ยิงยิง ulti ว้าวว้าวว้าว ยิงอลิสหมดยิงหมดแหละใครอยู่ตรงหน้าจะเอายอนก็เหอะยิงหมดแหละแทงถึง support นี่เพื่อนเอาแล้วดูอิดมาแล้วเอาแล้วอือจะตายนะยอนจะโอ้โหมีสวนเว้ย มีคิวเดอะสารสวน เดอะสวนเหรอ อือหือโอเคคลิปก่อนเพื่อน ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยบนบนบนอะไรกันวะน่ะ ยิงย้อน อื้อหือเป็นไงหนึ่งคิว เฮ้ยบัตมาบัตมา เหมือนเห็นรถแบบบัตมานี่ไงมาแล้วอาดูอินรอดปะวะนะเพื่อน ยิงก่อน เฮ้ยเพื่อนจะตายเอ้ยอ๋อแล้วมาแล้วมาแล้วไหลไหลปัดจะไหลโอ้ไหลไหลไหล เฮ้ยโอ้โหจะตายหมดจะตายสองแล้วนะผมโอ้โอ้โหซาต้า มาถึงก็มาอัดกูเลยซาต้า โอ้โหเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอยิงแตกหน้าแน่นอนเดี๋ยวรอก่อนนะ ดูของแป๊บดูของแป๊บ โอ้ยคอคอเจ็บคอเลยเนี่ยเจ็บคอเลยเดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอนะยอนยอนกับซาต้านะเล่นเราเจ็บคอเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เสียงไม่มีแล้วเนี่ย พูดเสียงจะหมดแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ เดี๋ยวเราไปไหนดีอะกลางดีกว่าไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆมียอนยอนเจอเราทั้งเกมแน่วันนี้ บอกได้ยอนใช่ไหมยอนใช่ไหมเดินโดนแน่โอ้โหคิวเดอร์ซันใส่เพื่อนเรา โดนป่ะไม่รู้นะเมื่อกี้นี้ไม่ทันได้มองแต่ตอนนี้มันโดนมันโดนเราแน่นอนยิงเคลียร์นกไปก่อนยิงนกเล่นไปก่อน เล่นเสร็จเดี๋ยวค่อยไปยิงยอนนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน แอบก่อนเพื่อนยิงยิงตอดไปยิงตอดไปไม่รู้นะครับเกมนี้ไวโอเลตจะชนะหรือเปล่าโอ้โหโดนคิวเดอร์ซันใส่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็เล่น rank นะครับผมก็ rank ตอนนี้ Diamond นะครับ เดี๋ยวพยายามจะขึ้นไป Commander ให้ได้เดี๋ยวคอยดูนะท่านผู้ชมยิงอัดตูดไปยิงอัดตูดไป อัดตูดอลิสไป โหเมื่อกี้นี่เพื่อนไม่น่า ลาดเราเลยอ่ะโอ้โหเราชงมาทั้งเกมมายอนนะ เรายิงมาพันทั้งเกมอ่ะเพื่อนเพื่อนมาเอาไปได้ไงเนี่ยอดูอิทเฮ้ยกลางกลาง เดี๋ยวเราไม่สนนะเอากลางกลางกลางกันล่างกันแลกกันไป เฮ้ยบนด้วยเฮ้ยมันได้สองนี่ว่ะโอ้ยอุ้ยโดนคิวเดอะซันด้วยเฮ้ย เอาเอาเรื่องว่ะฝั่งนู้นเอาเรื่องนะครับท่านผู้ชม เอาไงเดีย เดินเดินกลางก่อนเดินกลางก่อน เฮ้ยคลิปกลางหมดไปล่าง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  ล่างบ้าอะไรบน <laughs> บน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 โอ้โหเฮ้ยบนสองบนสอง ซาต้ากับอาเลนนะครับอือตอนนี้เพื่อนเราบวกไปสามโอ้โหไม่ทันไม่ทันที่รอด้วย รอกูด้วยเพื่อน รอกูด้วยเพื่อนโอ้โหครับซาต้ามันจะหนีไปไหน อ่ะอ่ะลิศไม่กล้าเข้ามาช่วยเพื่อนนะครับ วาน skill อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะแต่เพื่อนก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหตอนนี้ ไวโอเลตก็หนึ่งหนึ่งสองนะครับ kill ไปได้หนึ่ง kill เองตายไปหนึ่งด้วยโอ้โหยังไก่ ตายเร็วมากนะห้าทีตายแล้วโอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คาฟานี่ฟาร์มเรายิงไม่ดีโอ้โห คาฟานี่ โหท่านผู้ชมเมื่อกี้นิดเดียวนะผมเกือบได้นะ โหเกือบเป็นหนึ่ง kill ของไวโอนะ skin ก็เฟี้ยวไม่ไม่เลี้ยวได้ไง ยิงให้เลี้ยวไว้ดี กิ้งไปกิ้งไปกดไม่ติดกิ้งไปดีกดไม่ค่อยติดนะครับอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยซาต้ามามันจะเอาเราบินมันจะเอาผมมันจะเอาผมเอามาเอามาเอานี่ไงมันจะเอาผมมันจะเอาผม ดูดิครับผมเกือบแตกอะเลือดอยู่นิดเดียวเองอะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเคลียร์ล่างต่อก่อนนะครับโอ้โหถ้าเกิดมีใครมาตาม ตามไม่ได้นะมันอยู่ข้างบนสองนะแต่ถ้าเกิดมีใครมาตามเราเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยแตกเลือดแค่นี้ แค่สะกิดนิดเดียวนี่โอ้โหลงไปนอนกองเลือดแน่นอน ลงไปเกิดบ่อแน่นอนทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็กลับวับกลับบ้านเองก่อนครับไม่อยากให้ใครมาส่งเรากลับบ้านนะครับโอ้โห เดี๋ยวจะมาเป็นการ ไม่ดีเอาซะได้แล้วเราจะแพ้เอานะครับ ก็เฮ้ยมีประเด็นกันอีกแล้วข้างบนเอาไงดี กลางหรือบนดีเรา ข้างบนเยอะด้วยบนเยอะด้วยเอ้ยเคลียร์คลิปก่อน ถ้าไม่ติดคลิปนะเดี๋ยวเจอแน่ซาต้ากับบัตอ่ะเดี๋ยวคอยดูเหอะ จะยิงแสกหน้าเลยปืนฉีดน้ำเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยโหเฮ้ยดันป้อมแตกไปเรียบร้อยแล้วพวกมันเอาไงดีวะเนี่ย ยิงไปก่อนยิงบัตบัตบัตมาบัตมายิงช่วยเพื่อนไปก่อนยิงช่วย หลบก่อนนะครับยิงช่วยเพื่อนไปยิงช่วยเพื่อนไปแสกหน้าไหมนี่ไง ถ้าเกิดยิงอลิสยิงบัตไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดยิงซาต้าก็ กะยอนนี่เรียบร้อยบอกไว้นี่ไงบอกแล้วบอกแล้วฮะโอ้โหอะไรวะคาฟานี่ คาฟานี่ ผมโดนคาฟานี่ลาด นี่ไงโดนผมโดนคาฟานี่ลาดลัดลัดอย่าแย่งอย่าแย่งหนึ่งคิวอีกแล้วฮะเป็นสองคิว ของไวโอนะครับผม ยอนใช่ไหมยอนยอนอย่าซ่ายอนอย่าซ่ายิงไปเฮ้ยยอนยอนยอน ยอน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 เกือบแตกกันนะยอนเกือบแตกกันนะอือหายเห็นปะเห็นปะยอนหายไปแล้วหายหายหายไปบ่อโถเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว มันตายไปแล้วนะฮะท่านผู้ชม บอกแล้วฮะเกมนี้ยอนเจอผมทั้งเกมนะฮะตอนนี้เราก็ พยายามกดนะครับยิงไปหมดนะครับเคลียร์คลิปป่าให้หมดนะครับไม่ให้ป่าเกิดนะโอ้โหตายไปอีกแล้วเห็นไหมบัสบัสบัสบอกเกมนี้ทำอะไรไม่ได้ ยิงเอ้ยผมผมผมเกือบแตกผมจะแตกช่วยผมอืมเรียบร้อย นี่ไงซ่านี่ไง เกือบรอโอ้คาฟานี่เก็บหมดเลยเพื่อน เหลือไว้แบ่งผมมั่งก็ได้ เอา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 เลนมันอือหือคาวานี่อีกแล้ว เฮ้ยคาวานี่โหดจังวะเพื่อน กินอะไรมาวะเนี่ยผักขมหรืออะไรวะเนี่ยป๊อปอายเปล่ากินผักขมแล้วเจ้าโหดอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมดูเหอะ ก็ไวโอก็เอามาเล่น rank ผมว่าเล่นได้เลยนะผมชอบมากเลยนะครับเอามาเล่น rank เนี่ยโอ้โหดูจาก skin ก็รู้นะครับว่าชอบไม่ชอบ สุดเซ็กซี่นะอกสะบึ้ม หลายๆคนน่าจะชอบ skin นี้นะครับผมของไวโอเลตนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep บนก่อนนะครับ อัพ skill ulti ก่อนตอนนี้ก็เวลสิบสองแล้ว ulti กะ อันติก็ตันแล้วนะครับท่านผู้ชมเคลียร์ creep บนกันตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไป gank นะครับ ถ้าเกิดเคลียร์ creep เสร็จ ทุกคนต้องพยายามเคลียร์ creep นะครับ อันนี้สาระนะครับ พยายามดัน creep บนกลางล่างนะครับ ก่อนที่เราจะบุกนะครับ เพื่อที่กันโดนไหลป้อมนะครับผมกันโดนไหลป้อมนะครับ อะไรวะเนี่ยกันโดนหลอยนะครับ หลอยป้อมนะครับ ไม่งั้นแพ้ได้นะโอ้ยมีบวกกันแล้วบวกกันแล้ว เดี๋ยวเพิ่งรวนอย่าเพิ่งรวน MinisetTH ตอนนี้ต้องไปบวกกันนะครับ ยอนยอนโจทย์เรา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 โจทย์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 รักอะไรวะเนี่ยไปยิง creep ทำไมวะโอ้โหโดน stun อีกแล้วอลิสเพื่อนถอยก่อนเอาบัตบัตโอ้ยเพื่อนเพื่อนมันบัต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 ลิกเตอร์โทษทีเพื่อน บัตมันจะเอาผมจัดการบัตหน่อย บัตมันจะเอาผมทุกคน บัตมันจะเอาผมครับ เอาไงดีมันจะเอาผมอือหือตอนแรกยังไล่ผมอยู่เลยตอนนี้เป็นไง
Can you help me put on some sunblock?
ก็เดี๋ยวเรา warp กลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแตกนะครับ กลับไปเติมเลือดแป๊บเห็นไหมเห็นไหมซาต้ามาแล้วเห็นไหมโหตอนนี้ก็สกอร์เราก็ยี่สิบสองต่อสิบสามนะครับ ก็น่าจะชิวๆนะครับตอนนี้ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ถ้า MinisetTH ไม่เล่นกากนะครับผม <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับ เราต้องมีสมาธิอยู่กับเกมตลอดนะครับเฮ้ยลิกเตอร์เอาวะเอาเรื่องวะดูดูเพื่อนบวก ดูเพื่อนบวกเอาเรื่องโอ้โหหายไปแล้วดูอินเอาดูอินรอก่อนรอผมแป๊บผมมาแล้วผมยิงอัดหน้าไปโอ้โหพันเป็นพันเป็นพันโอ้โหคิดว่าซันไม่โดนนะฮะเฮ้ยบัตมาว่ะเพื่อน เพื่อนบัตมาจัดการให้ทีลิกเตอร์ลิกเตอร์โอ้โหเป็นไงโหยัดหน้าเลยฮะยัดหน้าเลยฮะบัตมาว่ะ วันนี้บัตมาว่ะเฮ้ยโอ้โหกลางวงกลางวงกลางวงอือหือกลางวงก็หายดิฮะกลางวงดงตีน เรียบร้อยออเลนเคลียร์ creep ก่อนนะครับรีเลือดก่อนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เห็นไหม creep เราในดันบนดันกลางดันล่างเลยนะฮะเพราะว่าเราเคลียร์ creep เลนบ่อยนะครับ ไม่แปลกนะครับที่จะชนะนะตอนนี้มีไวโอนะครับผมโอ้โหอย่างเทพ อันนี้หยอกหยอกนะครับ ก็ทีมดีนะครับผมก็เราสามัคคีคือพลังนะครับ ชนะแน่นอน สามัคคีไงก็ชนะแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราร่วมใจกันบวกนะครับ แต่เราต้องมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะชนะ เพื่อที่จะให้ creep ดันป้อมเราไปตีป้อมไหนนะครับผม หัวใจหลักนะครับเฮ้ยบวกกันอีกแล้วโหยอนเป็นไงคาฟานี่ชอบแย่งยอนผมอ่ะโอ้โหเซ็งมากตัวลาดเอ้ยบัตบัตบัตกระโดดใส่เพื่อนเราบัตกระโดดใส่เพื่อนกระโดดใส่เพื่อนเราหรอกระโดดใส่เพื่อนเราหรอแตกหนึ่งลิกเตอร์เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเพื่อนไปแล้วไงเฮ้ยเอาเลนมาเอาเลนมาเอาเลนมาเอามันเอามันเอามัน เอามันเอามันเอาเขาหน่อยพูดเพราะๆหน่อยครับเอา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 เออไม่พอแล้วไม่พอแล้วซาต้า มึงจะเอากูมึงจะเอากู โหเกือบนะครับเรา วอล์กกลับบ้านแป๊บเพื่อน ไปพร้อมกันเลย โอ้โหเฮ้ยลิกเตอร์ไม่ไปว่ะลิกเตอร์บวกต่อเรากลับบ้านก่อน รอแป๊บเพื่อน รอก่อนอยากบวกอย่าเพิ่งจบรอผมก่อนโอ้โหคิวเดอร์ซันผ่านมายันนี่ รอผมก่อนเพื่อน รอก่อน เอ้ยเอาว่ะ คาวานี่
Field or pool?
ถามจริงเพื่อนยังต้องการผมอยู่หรือเปล่ารอแป๊บเพื่อนโอ้โหโดนคิวเดอร์ซัน มึงย้อนย้อนอย่านะอย่าอย่าอย่าออกมาภายในระยะห้าเมตรนะมึงโดนกระสุนกระสุนสาม สามแปดแน่นอน ปุ้งปุ้งโอ้โหดูดิ โม่คู่เลยบอกก่อน กิ้งไป ปืนฉีดน้ำนะฮะไม่ใช่สามแปดนะพูดผิดนะฮะปืนฉีดน้ำโอ้โห สกิลนี้ต้องปืนฉีดน้ำเท่านั้นโอ้โหอะไรวะคาวานี่ได้อีกโอ้เต็งเลยนิดเดียวนะเมื่อกี้เนี่ยผมเกือบได้นะ ไม่โดน ใกล้จะชนะแล้วฮะท่านผู้ชมตอนนี้ แต่เพื่อนบอกว่าถอยก่อนนะฮะเพื่อนบอกให้ถอยก่อนนะเว้ยเอาเลนจะเอาผมเอาเลนจะเอาผม อะไรเนี่ย คอยช่วยลีนีน่าไว้ก่อนนะฮะลิกเตอร์บอกนะฮะตอนนี้ เฮ้ยเอามังกรเอามังกร เอาไข่มังกร โอ้ตอนนี้ยังไม่เป็นไข่อีกอะโอ้โหคิดดูท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ยสิบสี่นาทีแล้วฮะนึกว่าได้ไข่แล้ว ลิกเตอร์บอกรวมตัวบวกอีกแล้วลิกเตอร์บอกบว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 กเท่านั้นที่จะพาเราชนะ ย้อนย้อนแตกอีกหนึ่งโอ้โหสงสารย้อนมากตอนนี้ไม่อยากยิงย้อนแล้วโอ้โหออเรนอีกคนหนึ่ง ซาต้าอยู่กับบัสนะฮะซาต้าบอกเฮ้ยพวกมึงออกไปทำอะไรวะหน้าเฮ้ยพวกมึง ไปแจกเพื่ออะไรสองคนอะไม่กันป้อมไงโอ้โห ฝั่งนู้นคงบอกแบบนี้นะฮะโอ้บัตมาแล้วบัตมาแล้วซาต้า
You going?
พักกับซาต้านะฮะ เอาไงดีไม่ได้คลิปกลางอะคลิป คลิปกลางอะไม่มีแต่คือว่าบนกับล่างอะโอ้โห จะดันแล้วฮะเราไปไม่ถูกเลยตอนนี้ เคลียร์คลิปล่างก่อนตอนนี้เราเคลียร์คลิปล่างก่อนนะฮะ อยู่กับลิกเตอร์สองคนน่าจะปลอดภัยเคลียร์คลิปก่อนยิงคลิปก่อนนี่ไงใช้ skill สอง
Can you help me put on some sunblock?
slow เขาเรียกว่าระเบิดใหญ่ระเบิดใหญ่ โอ้โห ขอขอ buff แดง buff แดงเอา buff แดงก่อนดีกว่าตอนนี้เพิ่มความแรง เสริม damage หน่อยฮะเสริม damage ให้ ไวโอ หน่อยฮะ เอาจริงนะตอนเนี้ยบอกได้คำเดียวไม่มีแพ้แน่นอน ไม่มีขายขี้หน้าแน่นอนแล้วจะไม่แตกด้วยฮะยิงไปยิงไปแทงถึงตอนนี้ไม่สนใจแล้วยิงหมดแล้วซับพง support ไม่ใช่แทงนะฮะขอโทษนะด้วยนะครับท่านผู้ชมอลิสไม่ใช่แทงนะครับอลิสเป็น support นะครับ ตอนนี้เราก็จะชนะแล้วนะครับจบเลยไหมจบเลยไหมจบเลยไหมยอน ยอนจบเลยไหม อยากจะเล่นอีกไหมยอนเอ้ยปัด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 โอ้โหเป็นไง ก่อนจบก็เอาไปอีกหนึ่ง kill ครับผมท่านผู้ชม โอ้โห ชนะแล้วนะครับ MinisetTH ชนะแล้วนะครับโอ้โห แต่ผมเชื่อว่าผมคงไม่น่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน แต่ก็ได้ดาวก็ยังโออ่ะก็โออ่ะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ MinisetTH และก็ ช่องของเราด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จากไปด้วยกับชัยชนะของไวโอเลตนะครับผม ก็ เอ็ม วี พี ก็เป็นคาฟานี่นะครับโอ้โหเรากดไลค์ให้ทุกคนเลย รักทุกคนเพื่อนทีมแบบนี้ไม่รักได้ไง โอ้โหแทงให้จนตัวตาย ก็ฝากไปด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ MinisetTH ไทยแลนด์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ